แจ๊สเขียนความในใจถึงโรเบิร์ต เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตลกหนุ่มที่เก่งมากความสามารถมากๆคนหนึ่งในวงการบันเทิงเลยทีเดียว และพูดชื่อไปหลายคนก็ต้องรู้จักหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนสำหรับแจ๊สชวนชื่นนักแสดงและนักแสดงตลกคณะชวนชื่น และยังเป็นนักร้องนำวงแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กอีกด้วย และถ้าหากใครได้ติดตามเรื่องราวของหนุ่มคนนี้นั้นจะทราบได้เลยว่าแจ๊สชวนชื่นได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงโรเบิร์ตสายควัน โดยส่งกำลังใจไปให้กันอย่างล้นหลามสำหรับศิลปินตลกชื่อดัง โรเบิร์ตสายควันที่ล้มป่วยด้วยโรคมะเร็งปอด และต้องนอนรักษาตัวพักงานและอยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิด ซึ่งเพื่อนๆแก๊งตลกอย่างบอลเชิญยิ้ม นาค่อม ชวนชื่น แจ๊สชวนชื่น และอีกหลายๆคน ก็ไม่ทิ้งโรเบิร์ตทั้งยังคงดูแลให้กำลังใจ โดยล่าสุดนั้นแจ๊สชวนชื่นโพสต์ข้อความภายในใจว่า รักและเคารพเสมอนะพี่ แฮชแท็ก โรเบิร์ตสายควัน แฮชแท็ก เราพวกกัน แฮชแท็ก ตลกสู้ชีวิต ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้โรเบิร์ตสายควันกันอย่างล้นหลาม